วัสดีครับ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปวัดบ้านด่านนะครับ เพื่อไปเก็บข้อมูลนะครับ พร้อมกับนำเงินไปถวายวัดนะครับ ตามที่เราได้ตั้งใจไว้จำหน่าย สีพึ่งของพ่อไป แล้วก็มีผู้บริจาครวบรวมมา ก็ได้เงินประมาณอยู่ สองแสน บาท ถ้าใครมีอะไรก็ไปเจอกันที่วัดเลย ไม่เกิน สิบเอ็ดโมงก็ถึงที่วัดนะครับ
อันนี้กอไก่
จำไว้นะ อันนี้ต้องกระไหลทองอย่างเดียว
เหรออันนี้ไม่ได้อีก
เออ เออ ต้องกระไหลทองอย่างเดียว กอไก่เนี่ย
เออ มันก็บอกมีกอไก่ <laughs> คนเดียวกอไก่
กอไก่ต้องกระไหลทอง
โอ้อันนี้ก็ไม่ได้
ครับ อันเนี้ยไปแล้วเนี่ย บวมเห็นไหม
ครับ
มันอืดอะ
อ๋อไม่ใช่
นี่ก็เสร็จ พวกนี้ต้องเสียมเต็ม
อาจารย์มีเหลือองค์เดียว
อันนี้เขาสวยเลยนะไอ้เนี่ย
เหลือองค์เดียวเลยเนี่ย
แดงแป๊ดเลยเนี่ย นครหลวงเนี่ยออกธนาคาร ถือว่านอกวัด
อ๋อ ครับ
แต่นี่พอไปหาท่านเนี่ย ท่านบอกว่า ทำเถอะทัน
อืม
หลังจากทำมาเสร็จปลุกเสกได้สามวันท่านก็สิ้น
อ๋อ
ผู้จัดการแม่งเปลี่ยนศาสนาเลย
โอ้ยังทันท่านอยู่
เออเพราะคิดว่ายังไงก็ไม่ทันไง เพราะท่านอาพาธแล้วอาพาธหนักด้วย เสียเล็กว่ะ
ติดกัน
แน่นอนอยู่แล้วเคยเจอใช่ไหมจำหน้าได้ไหมมีมีรูปไหม
ติดกันเลย ก็เหมือนเกิดธนาคารไปโตกับบินนั่นแหละ
รูปไม่มี
อะไรงั้นไม่ไม่เคยเก็บ
แต่จำได้นะเดี๋ยวผมไม่ดูรูปนี้
เกิดอะไรภูเบศแต่มาโตที่น้ำ
เพราะผมเพิ่งได้มาไม่มี อันนี้อิซิมิ
อ่าเสียเลย
เตี้ยนะอันนี้เสเล็กนะ
อ่าอ่า
อ่า เพราะนี่กว่าจะได้คือ กิตโกเนี่ยมันต้องคนเกิดวันจันทร์กันตะสีโลอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้น
อ่าอ่าเขาตั้งตามกำลังวันเกิดอ่าฉายาเนี่ย
วันที่แปด แต่ว่าวันแต่วันเกิดเนี่ยมันคาดเคลื่อนกันมาตลอด
อ่า
บางคนก็แปดบางคนก็เก้าบางคนก็สิบเก้านึกออกไหม
ใช่
อันเนี้ยเราจะอธิบายให้ครบเลยว่าทำไมถึงตรงวันที่แปดเพราะคนเกิดวันจันทร์เนี่ยได้ฉายากิตโกเนี่ยจะต้อง
หนังสือเล่มแรก
ท่านเกิดวันจันทร์เหมือนอย่างเนี้ย มังกร มังกรเนี่ยเพิ่งได้ข้อยุติมังกรนี่ก่อนสันนิบาตไหม
ก่อน
ก่อนแน่นอนใช่ไหมสันนิบาตปีไหน
หนึ่งเจ็ดนะฮะ
สันนิบาตหนึ่งเจ็ดมังกรมันก็ต้องหนึ่งหกทะลุหนึ่งเจ็ดแต่ในบล็อกมันอายุเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยแม่งตกหนึ่งเก้าเลยนะ
ประมาณหนึ่งเจ็ดใช่
ถูก
ใช
อ่า
่
ใช่
ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ไปคุยกับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์มา
เขาใส่ตัวเลขผิด เออเขาคุยเขาส่งข้อมูล
เขาทำเนี่ยหลวงพ่อหกสิบเก้าจะเจ็ดสิบ
ใช่
เขาตั้งใจจะให้ระบุว่าอายุครบเจ็ดสิบปี
ถูก
ช่างแม่งแกะเลขผิด
อันนี้เลขไทยเนี่ยมันมันมันเป็น
ผิด
อ่า
ได้มันไม่ได้เวลาเขียนกลมๆไปเนี่ยมันเป็นได้
เมื่อแกะเลขผิด สัมมาก็สัมไป
ถูก
เข้าใจไหมสัมมาก็สัมไปก็คืออ่ะไม่เป็นไร
เลยตามเลย
ดีแล้วหลวงพ่อเราได้อายุยืนไปปีนึง
เออก็ก็เพิ่มไป
มันก็เลยกลายเป็นให้ มังกรรุ่นสิบเอ็ดแต่เสือกตรงกับบศรุ่นสิบสี่ สิบห้าไปเลยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเขียน
เนี่ยไปเป็นหนึ่ง เพราะตามอายุเนี่ยมันหนึ่งเก้ามัน
อ่า เออ
กวนอุตริอีกแล้ว
ตบกระบาลทีนี้
เสื้อแม่งยืดหมดแล้วมั้งนี่ เลยหมดแล้วสิ กวนอุตริกวนอุตริ
ครับ แชมป์ลงยากู
เท่าไหร่
ผมบอกว่าลงยาไว้กู
ผมไม่เคยได้ที่ไหนมีแต่เช็คกิมมาได้
ซุปเปอร์เท่าไหร่
ห้า
ฮะ สี่สิบห้าเนาะ
เออ
ฮะ
ห้าสิบแล้วกัน ผมมาส่งไปเสกมาแล้วเนี่ย อาจารย์แม่
อะไร
เลยไม่เป็นไรหรอก
โอนตังค์ให้พี่เท่าไหร่อ่ะ
เปิดไปแบ่งด้วยนะอย่าเปิดแพง
ลุงวิบวับวิบวับเลย
ไปทำอะไรมาธรรมดาออกจากวัดก็เป็นสีนี่
มาอย่างนี้ได้มาอย่างนี้ ไม่เคยได้ไปทำอะไร
ทำเดียวจบแล้วอ่ะง่ายๆ
อ่ะเปิดไปแบ่งไปอย่าอย่าโหดนะอย่าโหดนะ
เออ
อย่าโหดอย่าโหด อาจารย์อาจารย์นะ
นี่วัดหลวงพ่อเยียนะเนี่ย ทำอะไรเกรงใจหลวงพ่อมาตอนนั้นออกสองร้อย นะ หกหมื่นได้ไหม
หกหมื่น
ก็เหรียญมันไม่เกินห้าหมื่น
สวยจัดเลย หกหมื่นห้า
ที่เหลืออยู่เนี่ยประมาณสี่สิบเหรียญนี่ก็สู้นี้ได้ทุกวันเลย
แต่
หกหมื่นเนี่ยจบเลย วัดโอนเลยครับพี่ๆหกหมื่นไป
อ้าว
ยังไม่เห็นพักเลย
เอ๊ะอุตส่าห์มาแล้ว
โดนดึง
แกมาแล้วต้องจัด
เจ๊หล่อนะ
โอ้ย
แท้หมดเลยเจ๊
เปิดแล้วเหรอ
แท้หมด
อาจารย์แข็งแรงอยู่นะครับ
แข็งแรงครับ
ไม่ได้เจออาจารย์นาน
สามสิบปีแล้วมั้ง
เจอเจอแต่ก่อนอาจารย์มาหาหลวงพ่อไง
อ่า เนี่ยซิกเอกเนี่ยหูจักวะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย มันได้ดีน้ำเจ้าเนี่ยหูจักวะ เออหูได้ยินบ่
จะยิ้มแล้ว
ได้ยินนะ รักสีแกตอ่า โอ้ยอยู่กันมาแต่หัวเราเป็นยังไงเป็นยังสี่นะฮะ
พอเคาะหัวเพิ่นแน่
เออ
เจิมเจิมแน่
เฮงนะ เออ ได้หาเงินหาทองมาเจอวัดเจอจ้าเลยอืม โอ้ย รวยแต่มือนี่กูเนี่ย โอ้ยแข็งแรงแข็งแรงเอาพอ
กูเสร็จแล้วแหละ
โอ้ย ขึ้นฮอด ขึ้นฮอดหลายหลาย โอ้ยพอพอหน้ากันจะโดดเนาะอันนี้ไม่ธรรมดานะเห็นอย่างเนี้ย
โอ้เรื่องเมตตานี่ที่หนึ่ง
อืม เท่าไหร่ละ
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่ สุดยอด
แห้งบ่บ่ แห้งเนาะ
เดี๋ยวคุยอะไรคุยไม่ได้
นี่แหละเสียงไม่ออกนะ
คุยไม่ออก
ว่าปากซ้ำ
แต่ตาไม่
แต่ยิ่งอยากลง
เราตายยังไม่ตายอยู่ ไปแล้วหลวงพ่อแล้วหาเดินเล่นรอบวัดก่อนเนาะ แข็งแรงแข็งแรงอยู่เป็นมิ่งขวัญนานๆครับ <coughs> วันนี้ก็ภาคภูมิใจครับนำเงินมาถวายวัดนะครับแล้วก็ได้มากราบครูบาอาจารย์ อาจารย์สมจิตนะครับหรือท่านอาจารย์สม <coughs> เจ้าวาด ซึ่งท่านก็เป็นพระพี่เลี้ยงผมนะในขณะที่ผมอยู่วัดนี้ท่านดูแลผมทุกอย่างตอนนี้ท่านอาพาธหนักนะครับคอก็เจาะพูดไม่ได้แต่แววตาที่เห็นผมนั้นบ่งบอกได้เลยว่าความรักความเมตตายังมีอยู่ท่วมท้นอาจารย์สมนั้นไม่ใช่ธรรมดานะครับถือว่าเป็นศิษย์มือขวาของหลวงพ่อเอียโดยตรงรับถ่ายทอดวิชาทั้งหมดมาแม้กระทั่งตัวเสือเล็กเองวันที่มาสักยันต์นะครับอาจารย์สมเนี่ยก็เป็นผู้ลงเข็มสักให้ ซึ่งหลวงพ่อนั้น <coughs> ได้เอามือจับหลังอาจารย์สมไว้ว่าอ้าวอาจารย์สมลงเข็มสักปรากฏว่าอาจารย์สมแทงเข็มสัก เสี่ยเล็กเข้าเสี่ยเล็กถึงกับร้องไห้โฮเลยนะครับเป็นเรื่องที่เล่าขานกันมายาวนานตอนผมอยู่วัดเนี่ยก็ได้บารมีของท่านอาจารย์สมดูแลนะครับอบรมสั่งสอน ถึง <coughs> แม้วันนี้ท่านจะพูดไม่ได้แต่แววตาและการกระทำที่ท่านเคกหัวผมที่ท่านลูบคำผมนั่นบ่งบอกถึงความรักความเมตตาที่ยังมีกับผมเสมอมานะครับก็ดีใจครับดีใจมากๆเหมือนได้กลับมาบ้านอีกครั้งนะครับ
โอ้แล้วแป๊บเดียวถึงเลยเนาะ
อ่าก็พอดีเพิ่งออกจากนั่นพอดี วัดตาดีๆดู สวยไหม ตัวนี้เก็บเก่าหรือยังไงครับเนี่ย
ครับผมเก็บมาตั้งนานเหรียญเหรียญนี้เคยประกวดได้ด้วยนะเหรียญ
วันนี้เราก็มาเจอ พี่เผชิญ ศรีบุญเรือง
ครับ
นะ อันนี้ก็เป็นนักนิยมสะสมพระเครื่องโดยเฉพาะหลวงพี่ปืน
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่รัก
<coughs> พี่ปืนประจินเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักนิยมสะสมพระเครื่องมือหนึ่งของประจินท่านบรรจง
สวัสดีครับครับผม
นะครับ ท่านบรรจงในอดีตก็คือในดาบนะครับคนนี้นะครับผู้พลิกหน้าประวัติศาสตร์ของหลวงพ่อนั่นคือผู้ที่ได้รวบรวมหลักพรรคพวกจัดสร้างเหรียญสันติบาลที่โด่งดังอยู่ในขณะนี้นะครับ
อ่า
ครับเฮียรักครับ
อันนี้ก็คือพี่เสกบ้านด่านนะครับฉายาเขาเสกบ้านด่านคนนี้ก็มีความศรัทธารักใคร่เคารพนับถือหลวงพ่อมากอ่าอันนี้คือบุตรชายของเฮียหุยซึ่งเป็นเหมือนศิษย์ผู้พี่แปะซ้ำแปะซ้ำซีหมี
สวัสดีครับ
อ่าอันเนี้ยเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดหลวงพ่อแล้วก็อยู่กับหลวงพ่อมานาน
ครับผมซันดาฟาร์มนะครับ